เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด follower ของใน ไอ จี เรากันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช กันเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้นะผมท่านผู้ชมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามากับในตัวของเว็บไซต์กันได้เลยอ่ะแล้วก็เราได้เข้ามากันแล้วที่ในตรงเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาก็จะมีเราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานการสมัครสมาชิกสำหรับใครนะผมที่ได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกก็ให้ได้มากดที่หน้าต่างด้านนี้กันไปก่อนได้เลยที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเนาะแล้วเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะผมให้เราได้ทำการสมัครสมาชิกกันได้เนาะแค่ได้กดเข้ามากันแล้วนะผมเราก็มากรอกชื่อกรอกอีเมลรหัสผ่านอะไรกันไปแบบนี้หรือว่าได้ทำการสมัครอีกรูปแบบนึงก็คือการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่มีอยู่ตรงนี้นะผมเราก็เลือกทำการสมัครกันไปเท่านี้ง่ายๆก็ได้เป็นการสมัครกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะหากท่านผู้ชมคนใดนะผมที่อยากจะสมัครสมาชิกแล้วแล้วก็สะดวกช่องทางไหนในการสมัครก็เลือกกันไปได้เลยหรือหากเราสมัครกันไปแล้วและมีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วลงชื่อใช้งานตามบัญชีที่เคยได้สมัครไปได้เลย อ่ะก็กดไปนะครับผม อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตรงเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช กันเนาะในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมก็จะมีหมวดหมู่และก็บริการให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเลือกทำการกันได้ด้วยเนาะหรือว่าเพื่อสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะผมในตรงเว็บไซต์ตรงนี้เขาก็มียอดเงินในตรงด้านนี้ให้เราได้สามารถมาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้ด้วยหรือถ้าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอ่ะอาจจะไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอที่จะมาทำรายการ เราก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้ที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วก็เราได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนของหน้าต่างการเติมเงินของผมที่ในหน้าต่างตรงด้านนี้เขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินกันได้แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้สำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยแค่ได้กดเข้ามากันแล้ว แล้วทีนี้ก็มากดเลือกช่องทางในการเติมเงินห้าช่องทางนี้กันไปแล้วพอเลือกกันไปได้แล้วก็เติมเงินเพียงเท่านี้ง่ายๆก็ได้เป็นการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหากท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เติมเงินไปได้แล้วแล้วก็เกิดสนใจนะผมอยากที่จะเติมเงินเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกแล้วก็ทำการเติมเงินไปได้เลยหรือถ้าเราได้เติมเงินไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเดิมเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะแล้วเราก็ได้กดกลับมากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเริ่มหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะก่อนที่เราจะเลือกหมวดหมู่เราก็เลือกแพลตฟอร์มของ ไอ จี เรากันไปก่อนนะผมทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่เอ่อหมวดหมู่ก็คือการเพิ่มยอดผู้ติดตามของ ไอ จี ก็เลื่อนหาดูเลยนะครับผมก็จะอยู่แถวๆนี้เนาะผมก็จะขอเลือกไปอันนี้เลยแล้วกันก็กดกันไป อ่ะแล้วพอได้เลือกกันไปได้แล้วทั้งหมดที่หมวดหมู่แบบนี้ผมเราก็เลือกบริการเนาะบริการก็จะมีเป็นแบบนี้ผมจะขอเลือกเป็นอันนี้เลยแล้วกันเนาะอ่ะแล้วพอได้เลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดกลับมานะผมที่ในตัวของโปรไฟล์ ไอ จี เราเพื่อทำการล็อกลิงก์ อ่าเราได้ลิงก์โปรไฟล์ ไอ จี เรากันมาแล้วทีนี้ให้เอาลิงก์มาวางนะผมแล้วพอได้วางลิงก์ได้แบบนี้แล้วก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการการเพิ่มไปได้เลยเนาะอ่าเราก็ได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนอะไรแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะผมก็ง่ายเพียงเท่านี้เองเนาะ อ่าเราได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วในคำสั่งซื้อของเราเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้เลยและแถมในคำสั่งซื้อก็ยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์กันได้ด้วยเพียงแค่ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ หรือว่าจะกดเข้าไปในส่วนหน้าต่างประวัติการสั่งซื้อกันก็ได้แล้วผมแล้วเขาก็จะเด้งเข้ามาให้เราได้ดูยอดออเดอร์สถานะกันได้เป็นแบบนี้เนาะหรืออยากใครนะผมได้เข้ามาสั่งซื้อหรือว่าได้เข้ามาทำการกันแล้วนะผมและได้เข้ามาเช็คดูออเดอร์แล้วออเดอร์อาจจะมีปัญหา หรือว่ากำลังดำเนินการอะไรกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงในตัวของการใช้งานนะผมท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดกลับมาที่ในตัวหน้าต่างถึงเว็บไซต์กันได้นะผมแล้วเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไปนะผมแล้วเขาจะขึ้นช่องทางขึ้นมาแบบนี้สองช่องทาง ให้เราได้สามารถที่จะเลือกเพื่อทำการไปแจ้งปัญหาและติดต่อสอบถามปัญหาแก่แอดมินกันได้นะผมว่าสำหรับใครที่มีปัญหาและขัดข้องหรือว่าเกิดปัญหาอะไรยังไงเนาะก็แค่ให้เพียงได้กดเข้ามาที่ตรงหน้าต่างด้านนี้ครับผมแล้วก็มาเลือกทำการแจ้งปัญหาหรือติดต่อสอบถามเนาะอ่าเราก็ทำการแจ้งปัญหาหรือติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย หรือว่าใครที่ได้ใช้งานกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องอะไรเลยแต่ว่าได้ใช้งานกันไปแล้วอยากที่จะลองแนะนำให้เพื่อนหรือคนรู้จักเขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูเราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนของเรากันได้แบบง่ายๆเพียงแค่เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อน อะแล้วเราก็ได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างตรงด้านนี้นะครับผมทีนี้เราก็จะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักของเรากันได้แบบง่ายๆแค่ได้กดเข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้กันไปส่งให้เพื่อนแล้วก็คนรู้จักของเราแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาได้ที่ตัวเว็บไซต์เพียงเท่านี้ง่ายๆก็ได้เป็นการแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ทางได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะหรือถ้าหากว่ามีใครได้ใช้งานกันไปแล้วเนาะและอยากที่จะดูยอดแล้วหรือว่าอยากจะเช็คยอดกันแล้วว่ายอดเขาขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไงเราก็ลองสามารถที่จะกดกลับมาดูกันได้ผมในส่วนของโปรไฟล์ ไอ จี เรากันเนาะว่ายอดขึ้นมาหรือยัง อาแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดผู้ติดตามหรือยอด follower ของใน ไอ จี เรานะผมเขาก็ได้กำลังทำการเพิ่มมาจนใกล้จะเสร็จเป็นแบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็จากของเดิมเอ่อสิบแปดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะผมแต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเป็นแปดสิบแปดแบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็ขาดอีกไม่เท่าไรนะผมเดี๋ยวก็จะขึ้นมาครบตามจำนวนที่เราได้สั่งซื้อกันไปแล้วเนาะเขาก็ขึ้นมาให้เราเรื่อยๆแบบนี้ผมเราก็รอกันไปก่อนได้เลยเนาะอ่ะและวิธีการขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยเผื่อใครที่เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้าทำตามเนาะ ผมทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้แล้วก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำตามก็ได้เลยกับลิงก์ตัวเว็บไซต์หรือถ้าใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วในตัวของเว็บไซต์อ่ะแล้วก็อาจจะมีปัญหาและขัดข้องยังไงก็อย่าลืมนะผมในตัวเว็บไซต์เขาก็มีให้แจ้งปัญหาหรือตอบสอบถามปัญหากับแอดมินกันได้เนาะในการติดตามหรือในการติดต่อแอดมินที่ผมได้บอกกันไปหรือหากใครได้ใช้งานไปแล้วเกิดสนใจเดี๋ยวใช้งานเว็บไซต์กันอีกแบบง่ายๆเขาก็มีเวอร์ชันแบบแอปพลิเคชันกันด้วยใครสนใจอะไรยังไงก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานกันได้เลยนะผมหรือว่าได้เป็นการเพิ่มผู้ติดตามให้เรามียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นหรืออยากเปิดการมองเห็นโปรไฟล์หรืออยากให้มีความน่าเชื่อถือ หรือฐานผู้ติดตามที่ดีก็เข้ามาใช้งานกันได้เลย แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วย หากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปทำอะไรพลาดไปต้องขออภัยกันด้วยนะ หรือท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจและดูจบถึงตรงนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณครับ